สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับนาทีแห่งความระทึกใจกับบรรยากาศ ที่สนามมวยตกสามนนทบุรีมาถึงแล้วครับนาวยี่สิบหกถ่ายทอดสดเย็นวันอาทิตย์ครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณ นี่คือคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ยิ่งจัดยิ่งแรงครับกับเกมศิลปะมวยไทยที่นี่ และวันนี้ เหมือนเดิมครับสองชั่วโมงครึ่งเต็มอิ่มห้าคู่เป็นอย่างน้อยกับการถ่ายทอดสดคู่เอกของเราพลาดไม่ได้ครับประตักเทพเจอกับนรงน้อย หรือเจ้าเจนรงค์ครับสำหรับประตักเทพและวันนี้คู่แรกของเราเป็น มวยหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับกรเพชรพญาไทกับฟ้าประจักษ์เดอะกัปพัทยา เราไปฟังประวัติคร่าวๆของมวยคู่แรกกันก่อนครับ
ครับเริ่มจากทางด้านมุมแดงครับกรเพชรพญาไทครับ เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ครับ ก็เป็นนักชกวัย สิบเจ็ด ปีจากลาดยาวนครสวรรค์ครับ มีเฉียบเกียรติเพชรครับเป็นเทรนเนอร์ครับ ชกมา สี่สิบ ครั้งชนะ สามสิบ แล้วก็แพ้ สิบ ครั้งครับสามฟอร์มหลังชนะน็อกยกสี่เพชรศักดาแล้วก็มาแพ้เพชรสยามล่าสุดครับชนะน็อกวันใหม่ลูกบุญมีครับที่เวทีคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีแห่งนี้ครับ
ครับ อ่านะ หน้าจอนี้หนึ่งครับช่างนุ่นอุทุมพรก็มาถอดมงคลให้กับทางด้าน ฟ้าประจักษ์เด็กกับพัทยา
ครับ เป็นนักชกวัย สิบเจ็ด ปีนะครับจากตำบลตูมอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ช่างนุ่นอุทุมพรนะครับเจ้าของมวยหูชื่อดังนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้เชียร์ลูกหลานบ้านเดียวกันนะครับเทรนเนอร์ก็เพชรใหม่ลูกบุญมีนะครับนักมวยในดวงใจก็ชอบเพชรใหม่ลูกบุญมี สามสิบห้า ครั้งชนะ สามสิบ แพ้ ห้า ครั้งนะครับเป็นมวยเข่าโดยอาชีพสองฟอร์มหลังนี่เอาชนะเพชรคูเมืองที่บุรีรัมย์มานะครับแล้วก็ชนะไพโรจน์น้อยสิทธินายกสัญญาที่บุรีรัมย์เช่นเดียวกันนะครับ
ครับแพ้ชนะไม่รู้นะแต่ว่าช่างนุ่นบอกสู้ตายวันนี้เต็มที่ครับพี่น้องชาวศรีสะเกษตอนนี้เปิดช่องนาวยี่สิบหก ชมกัน ทั้งอำเภอทุกอำเภอนะครับ
ครับ
ให้กำลังใจ
นะ ก็มีได้ชกเป็นคู่แรกครับ ออกตู้ ออกช่องนาวยี่สิบหกครับวันนี้ก็เชียร์กันทั้งหมู่บ้านครับ
เอาละครับต้องขอบคุณในด้านของผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดนะครับ หนังสือพิมพ์คมชัดลึก สถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาวยี่สิบหก บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา แอล พี ตราเสือดาวบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดยาแก้ครูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวครับ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรครับแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจโดยคุณจงรักรำเดช
ครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วครับคู่แรกวันนี้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์หลายคนคงจำได้ครับกรเพชรพญาไทนี่ เคยสร้างปาฏิหาริย์เป็นตำนานไว้แล้วนะครับสำหรับกรเพชรพญาไทคนนี้ โดยการพลิกล็อกมาวันนั้นครับ สำเพ็งไม่เลย
ครับ ก็ชนะน็อกวันใหม่ลูกบุญมีนะฮะ ถ้าหลายคนที่ติดตามเนี่ยน่าจะจำกันได้ครับ
ครับ แต่วันนี้มวยในเครือของลูกบุญมีนะครับมาขึ้นมาเจอกับกรอีกอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
ครับก็ส่งมาล้างแค้นล้างตานะครับ ทางด้านของนักมวย ฝาประจักษ์นะครับ
ครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกบุญมีเนี่ยนะครับสำหรับ
ใช้สีเสื้อของเฮียเจตเดอะกลัฟพัทยานะครับภัตตาคารจีนชื่อดังอยู่ที่พัทยาสายสามนะครับแล้วก็รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับพี่น้องแฟนมวยแล้วก็น้องๆนักมวยครับ
ครับ
ผู้ชนะคู่เอกนี่รับไป ห้าพัน บาทนะครับจากบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดสจไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบผู้ชนะน้องคู่ต่อสู้ สามพัน บาทครับ แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องก็เตะก้ามคอเข่าลอยศอกกลับรับไป หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางทำยากเอาไปเลย สามหมื่น บาทแล้วก็แผลแตกนะครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทนี่คือต้นตำรับนะครับแอนตาซิน นายห้างวินัยวีระผู้ชงนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมานะครับส่วนคู่ดูเดือดแน่นอนว่ากาแฟโฟกัสมอบคนละ สองพัน ยาแก๊กคูนะครับมอบดูเดือดคนละ ห้าพัน บาทเต็มอิ่มครับ
ครับ ก็เท่าที่มิสเตอร์ป๋องเรียนมาในรางวัลพิเศษสำหรับนักมวยที่จะใช้สิทธิ์ได้ฮะมากมายหลายรายการเลยทีเดียวฉะนั้นใช้สิทธิ์เลยครับนักมวยที่มีโอกาสมาชกที่ช่องนาวยี่สิบหกครับ จะไม่ว่าจะเป็นแตกไม่ว่าจะเป็นใช้ศิลปะมวยไทยครับพักก่อนครับยกที่หนึ่ง
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่นะครับกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้แฟนๆช่องนาวนี่ได้ดูฟรีกันทั้งประเทศ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับทุกวันพุธวันเสาร์และก็วันอาทิตย์สำหรับคมชัดลึกศึกมวยไทยนะครับ ก็ขอบคุณทางด้านของซาร่านะครับปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวไดฟิรีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อแอนตาซินเยลบรรเทาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวยาท่าน้ำขาวธนครปวดท้องท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป หก พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับอยากให้ลูกหลานมีอนาคตที่ดีในเรื่องของการศึกษานะครับที่โรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินครับ
อ่ะตามมาต่อครับคู่เปิดหัว คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมครับ สูงสูงยาวๆแบบนี้นี่ มีแข้งเสริมครับแล้วก็อาชีพถนัดคือเข่าครับ มีหมัดยับครับทางด้านฟ้าประจักษ์
เป็นยกที่สองแล้วครับมวยขวาด้วยกัน เปรี้ยงมาประสานแข้ง เรียกว่าตัดสินใจพร้อมกันนะ มันอยู่ที่จังหวะว่าใครจะเอาก่อนนี่ฮะจังหวะเตะขวาของกรเติมเข้ามาด้วยจับวงใน ฟ้าประจักษ์ขวางค้ำจังหวะไม่แทงเข่าก็ต่อยหมัดก่อน
ครับ
เป็นความมุ่งมั่นและดูสีหน้าและมีความมั่นใจสูงในเกมวันนี้เหมือนกันสำหรับน้ำเงินฟ้าประจักษ์ มวยจากศรีรัตนะศรีสะเกษศรีรัตนะนี่ มีข้าวโพดหวานขึ้นชื่อระดับประเทศเหมือนกันครับสำหรับข้าวโพดหวานของเมืองรัตนะศรีรัตนะ
ครับ ก็ฟ้าประจักษ์นี่ก็ของดีจากศรีสะเกษเหมือนกันครับวันนี้ส่งเข้าประกวดครับ พยายามจะขยับเดินเข้าหาครับ เมื่อสักครู่นี้มีหมัด แต่ว่ากรก็โต้ด้วยหมัดเหมือนกันครับ
เตะพับในครับก่อน แข้งขวาสูงครับฟ้าประจักษ์ ต้องให้ฟ้าประจักษ์นะครับเพราะฉะนั้นต้องชกให้เข้าตาครับฟ้าจะได้ประจักษ์ครับเอ้าต่างคนต่างฮุกครับ
วันนั้น ก่อนว่าสำเพ็งไม่ฮะชนะเพื่อนร่วมค่ายไปที่ฟ้าประจักษ์จะถอนแขนหรือว่าจะโดนเพิ่มแขนต่อยหมัดแล้วก่อน โอ้โหแต่ละดอกที่ออกมานี่หวังผลเหมือนกันครับหมัดของกร
ครับ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวแต่ว่าต่อยหมัดได้ดีทั้งคู่ครับ ขยับหวดแข้งครับแม่หลุดครับแล้วโดนเลยครับกอดมาเป็นชุดครับ
วันนี้เน้นไปที่หมัดนะครับก่อนครับช่วงต้นๆครับสาดแข้งยาวๆแล้วก็มีหมัดเสริมครับดูในครับ ดูในนี่ก่อนนี่ก็อาชีพเข่านะครับฟ้าประจักษ์ก็บอกว่าชอบชอบครับเข่านี่ชอบเหลือเกิน
อ่า เดี๋ยวรู้ครับ เพราะกรเองก็ประเภทวงในเหมือนกันแต่ว่ายกต้นๆนี่ก็ขอต่อยหมัดไว้ก่อน นะเช็คบินได้ก็จะเช็คบินนะ ไม่ต้องสู้กันห้ายกเหนื่อย ปิดเกมได้ยกต้นๆนี่ถือว่าเป็นเป็นเกมที่ไม่เหนื่อยสำหรับนักมวย ช่วงปลายยกเอาหมดยกที่สอง
กลับมาติดตามกันต่อนะครับแม่เห็นในโฆษณาเมื่อสักครู่นะครับ รถกระบะยอดนิยมครับไฮลักซ์รีโวนะครับ จากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดนะครับแล้วก็บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดก็ไปซื้อได้เลยนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์นี่ศูนย์การค้ายี่สิบเอ็ดแห่งศูนย์บริการสิบเก้าแห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์แปดปีนะครับฟังไม่ได้ผิดเพี้ยนแต่อย่างใดครับแปดปีครับโทรเลยครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ยากระใสเส้นตราโคทีมเฟียนะครับโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นชุดกีฬากีฬาครับผู้นำระบบ digital printing ตอบสนองทุกจินตนาการครับ
ยกที่สาม เข้ามาคล้องในเลย จังหวะวงใน ฟ้าประจักษ์กางเกงสีน้ำเงินครับกร กางเกงสีแดงคนละทีแต่ลูกจับนี่ ฟ้าประจักษ์ก็จับดีจับได้เปรียบแล้วครับจับทรงนี้
เอาละครับวงในเริ่มจะ ออกอาวุธมากขึ้นครับ เมื่อสักครู่นี้ล็อกได้แต่ว่ายังตีไม่ได้ครับแข้งขวาคนละแข้งครับ ขยับเดิน
เอาละครับ เองเองเตะมาค่ะเตะคืนครับแหมขวาเติมเข้าให้มีซ้ายด้วยครับฟ้าประจักษ์แต่ว่ากรก็ขวาเหมือนกันครับ เอาละครับใน ดูในครับอาชีพหลักของทั้งคู่ครับ ยังครับยังไม่มีสบโอกาสได้ตีกันจะจะ
ในนิกรยังไม่อยากสู้ จะครบนี่โต้คนละที ขวากับขวา แต่ว่าฟ้าประจักษ์นี้ก็เตะซ้ายหน้าก็ได้เปลี่ยนขวาก่อนขึ้นเลยคนละที อยู่อย่างนี้นะเกม
ครับ อ่ะ
ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบเตะมาก็เตะคืน
อ่ะยังไงครับหมัดครับก่อน โดนขาโดนขามีอาการโดนหมัดอีกชุดหนึ่งครับก่อนแม่ยังไงล่ะครับพยายามจะบวกสู้ครับ
แม่มีอาการสะดุ้งให้เห็นเลยนะครับบริเวณข้อพับฝั่งซ้ายนะครับทางด้านของกรครับเจอฟ้าประจักษ์หวดเข้าให้ครับเน้นไปที่เดิมครับฟ้าประจักษ์หมัดขวาครับขวาตรงครับเอาแทงเข่าซ้ายมาครับ กรครับ จะสู้ในเลยไหม จะสู้ในเลยไหมอ่าละครับหาเหลี่ยมตีกันอยู่ฮะ
โอ้ละเอียดวันนี้ฟ้าประจักษ์มาแต่ละดอกแต่ละแบบนี่เน้นครับ เน้นจังหวะเตะตักเตะขาแล้วสลับด้วยการต่อยหมัดแล้ววงในดูครับแกคลึงก่อนแกคลึงให้มั่นใจแล้วก็ตีนี่ฮะ เลี้ยวแล้วก็พลิกเหลี่ยมออกมาไม่ชัวร์ไม่ตีครับนี่ฮะชัวร์แล้วก็ยกตีจังหวะสับศอกเฉียดไปนิดเดียว
ไม่ธรรมดาจริงๆครับฟ้าประจักษ์คนนี้ครับวงในพยายามขวางสู้ครับทางด้านกองเสียบเข่าเร่งขึ้นมาบ้างครับต้นยกฟ้าประจักษ์ไปก่อนตอนนี้ก่อนเร่งขึ้นมาครับ
เอาละครับความสม่ำเสมอนี่สำคัญครับมวยไทยครับห้ายกครับต้องเรียกว่าประเมินประเมินเรี่ยวแรงของตัวเองให้ดี เสียบมาเสียบคืนเอาเสียบซ้ายครับก่อนฟ้าประจักษ์พยายามจะห่มนะครับกรรมการแยกออกมาซะก่อนครับวิทูลบาพิมาย
มันอยู่ที่หัวใจแล้วเกมอย่างนี้ โดนแล้วใครจะยุบจะช็อตก่อนกันนะก่อนเข้าไปต่อยหมัดเติมด้วยเข่า ฟ้าประจักษ์ไล่แขนไล่แขนโดนขวางเอาไว้เสียบเข้าไป
ดอกสุดท้ายนี่แช่ให้กรรมการเห็นครับ แช่แล้วโชว์เลยครับ อ้าวเดินต่อ ก่อนโดนขาโดนขามีอาการตลอดครับ นี่ครับยังมีแข้งขวาโต้ครับก่อนมีหมัดขวาเสียบเข่า
มาแล้วครับ แทงเข่าซ้ายครับก่อน มีอาการสะดุ้งเล็กๆน้อยๆนะครับ หนังชีวิตแล้วครับแฟนมวยพักอีกครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับจอนครับมวยดีๆน่าดูมากมายจริงๆ
ก็เปิดหัวคู่แรกก็ซัดกันไม่มีหยุดไม่มียั้งเลยครับหมัดเท้าคอศอกครบเครื่องจริงๆ แต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วครับมันก็อยู่ที่หัวใจและก็สภาพ พละกำลังวัดกันต่อยกที่สี่มุมแดงก่อนน้ำเงินฟ้าประจักษ์
ครับสามยกที่ผ่านมานี่ก่อนก็โดนไปเยอะครับแต่ว่าหัวใจยังดีครับพยายามจะเดินเสียบขาเอาคืนต้องดูระยะยาวครับยังไงครับ โอ้ยกนี้โดนกัดตัวเข่าไปชุดใหญ่ครับโอ้โหทนไม่ไหวครับฟ้าประจักษ์ กองไปเลยครับ กรรมการว่ายังไง
อ่ะ
คุณหมอนี่
โทษ
ขึ้นขึ้นไปดูแล้วนะครับ
อ่าขึ้นขึ้น
นี่ครับทันควันครับพรุบพรับเลยฮะ
ไป ไวมากครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สี่ครับสำหรับกรเพชรพญาไท เรา
มีภาพช้าให้ได้ชมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเสียบซ้ายไปก่อนครับแล้วก็แม่จะไปจับขาเขาแล้วก็ถุงขวาครับจังหวะไม่ได้เกรงท้องครับโอ้โหฟ้าประจักษ์ทำดีมาตลอดเลยนะครับมาพลาดเอานิดเดียวนะครับส่งผลถึงพ่ายเทคนิคน็อกเอาท์เลยนะครับ ในต้นยกสี่เท่านั้นเองฮะ อ่า นี่ครับเจอพายุเข่าของกรครับ ก่อนหน้านั้นนี่กรเองก็แหมโดนเตะข้อพับฝั่งซ้ายนี่ก็มีอาการสะดุ้งนะฮะ ไปไปมามาครับจบด้วย